ออกชัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูทีละตัวกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาที่เสียงแหลมกันเลยนะครับ แหลมชัดเจน นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเสียงกลาง มาเริ่มโล มจะออกทุ้มอย่างเดียวทุ้มต่ำนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเสียงกลางครับ ก็คือตัวนี้นะครับมันดีตรงที่ว่าเราอยากเปิดแหลมให้ดังกว่าเสียงกลางนะครับ มันทำได้นะครับหรือจะเปิดเสียงกลางให้ดังกว่าแหลม ดังกว่ามิดโลมันทำได้นะครับเนี่ยแหละคือคอร์ส3เสียงแล้วเสียงมันชัดนะครับ นี่ขนาดไม่ใช้พ่วงปีนะครับ ไม่พ่วงปีไม่พ่วง นะครับ ปิดกลาง เปิดแหลมจะชัดเลย แหลมไม่ชัดแจ๋วเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองให้ฟังประมาณนี้นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ใครที่ยังไม่เล่นคอร์ส3ทางนะ ไปพ่วงกับปีได้เลยนะครับ ลองเล่นดูแล้วคุณ